สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำเมนูเพื่อสุขภาพกันนะคะ และเมนูของเรานะคะในวันนี้ก็คือ แกงฟักอกไก่นั่นเองค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้ในวันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ฟักนะคะ 2 ลูกนำมาปอกเปลือกแล้วก็ทำความสะอาดด้านในนะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้ และนำไส้ด้านในนะคะ ออกด้วย และตามด้วยนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ และวันนี้สูตรของเรานะคะ จะเป็นสูตรที่ไม่ใช้ผงชูรสด้วยนะคะ หลังจากที่เตรียมฟักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของเห็ดหอมและอกไก่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆกันนะคะ แต่ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะทำการต้มน้ำค่ะ วันนี้เราใช้น้ำสะอาด 2 ลิตรนะคะ เติมลงไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะทำแบบสไตล์บ้านๆนะคะ ใช้เตาถ่านนั่นเอง นำน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ไปตั้งไฟได้เลยนะคะ เพื่อให้น้ำเดือดค่ะ ทำอาหารด้วยเตาถ่านเนี่ยมีความรู้สึกฟินมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็นำฝานะคะมาปิดค่ะ เพื่อให้น้ำเดือดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือด เราก็มาทำการหั่นอกไก่เป็นชิ้นๆนะคะ อกไก่ที่เราใช้วันนี้นะคะ 300 กรัมค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ ทั้งหมด 5 หัวด้วยกันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ นี่นะคะถึงพระเอกของเราแล้วนะคะ เราใช้ในส่วนของคนอร์ก้อนนะคะ สูตรไม่ใส่ผงชูรสค่ะ เป็นสูตร Natural นั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่าเป็นเพียงทางเลือกให้ทุกๆท่านนะคะ ใครชอบรสชาติไหนก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันผ่านไปประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูนะคะ น้ำก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของคนอร์นะคะ ด้วยกัน 3 ก้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ครบ 3 ก้อนแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝาไว้สักครู่นะคะ เพื่อให้ก้อนคนอร์เนี่ยละลายนะคะ หากเปิดมาแล้วนะคะ ยังไม่ละลายเราก็สามารถใช้นะคะ ช้อนทัพพีนะคะ คนลงไปนะคะ เพื่อให้ละลายเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเห็นว่าละลายดีแล้วนะคะ เราก็นำอกไก่มาเทใส่ลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนี้นะคะ ทุกท่านไม่ต้องปิดฝานะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำขุ่นแล้วก็มีกลิ่นคาวนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สักพักเราก็จะมาเติมฟักนะคะ พระเอกของเราค่ะ เติมลงไปเลย และก็ตามด้วยนะคะ เห็ดหอมของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คนสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รอให้เขาเดือดนะคะ หลังจากเดือดนะคะ ก็จะมีในส่วนของฟองเล็กๆนะคะ ที่เกาะตามขอบหม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆนะคะ ใช้ช้อนนะคะ ตักช้อนฟองออกนะคะ ยิ่งเราช้อนฟองออกได้มากเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ย ใสเป็นสีเหลืองทองน่ารับประทานขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็พยายามช้อนให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเห็นว่าเริ่มสุกเริ่มเดือดแล้วก็เติมผักชีโรยหน้าลงไป แล้วก็มีในส่วนของต้นหอมด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลย และนี่ก็คือแกงฟักอกไก่เพื่อสุขภาพของเรานะคะ